อุ้ย ลึกขนลุกคักกูเอ้ยพูดพูด วิชายังไงนี่ อุ้ย จุดหมาเห่า โอ้ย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  โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ มึงบ่เมื่อยบ่ฮัม โอ้โหวิชาอย่างมึงวะ โอ้บักนี่วิชามันเก่งก้าวอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปู่มามุนีเซตแน่ยี่สิบสามนี่ เรื่องรู้นะพลังอัคเนแก้วอัคเน กะเลียนเหินหาว สาวไส้ให้กากิน นี่นะครับความสงบสยบความเคลื่อนไหว เออไปที่ศรีมหาโพธิ์ด่วน <laughs>